สรุปราคาผักวันนี้วันที่5กรกฎาคม2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาด4มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกรัมละ8บาทกวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ16บาทกลาปลีแตงผลกิโลกรัมละ15บาทกลําปลีม่วงกิโลกรัมละ30บาทกลาดอกกิโลกรัมละ16บาท กลมปลีเขียวกิโลกรัมละ10บาทกลมปลีหัวใจกิโลกรัมละ30บาทคณะต้นกิโลกรัมละ14บาทคณะยอดกิโลกรัมละ16บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ90บาทผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ12บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ10บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ40บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดไส้กิโลกรัมละ40บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ12บาทผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ16บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ50บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ60บาทต้นหอมกิโลกรัมละ50บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ40บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ70บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ30บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ36บาท รากผักชีกิโลกรัมละ100บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ60บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ15บาทใบโหระพากิโลกรัมละ15บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ15บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ55บาท ใบชาพลูกิโลกรัมละ50บาทต้นตะไคร้กิโลกรลัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรลัมละ40บาทข้าวอ่อนกิโลกรัมละา0บบาทข้าแก่กิโลกรัามละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมลา30บบาทขิงแก่กิโลกรัมลา30บาทขิงอ่อนกิโลกรลัมละ70บาทพริกขิ้นุสวนหอมกิโลกรัมละ2ร0บาทพริกกระเลียงกิโลกรัมละ120รบบาทพริก กินดาเขียวกิโลกรัมละ55าบาทพริกก so, ินดาแดงกิโลกรัมละ65บาทพริกซ so, ุปพะฮ์เขียวกิโลกรัมละ65บาทพริกซุปพะฮ์แดงกิโลกรัมละ75บาทพริกชีฟ้าเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกชีฟ้าแดงกิโลกรัมละ5 5บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ5 5บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ5 5บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ70บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ50บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ80บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกชีฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ1 0 0บาทพริกขิ้นูยอดสดแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ3 0 0บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ30บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ25บาทถัว่วพูกิโลกรัมละ70บาทถั่วลันตาวานกิโลกรัมละ80บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ30บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกัมละ24บาทบวกงูกิโลกัมละ30บาทบวบหอมกิโลกัมละ24บาทบวกเปลี่ยมกิโลกัมละ20บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกัมละ24บาทชะอมกิโลกมละ15บาทดอกแครกกิโลกัมละ90บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกัมละ12บาทฟักเขียวแก่กิโลกัมละ7บาทฟักลิ scales, ้นฟ้ากิโลกัมละ60บาทมะาคีนกกิโลกัมละ20บาท มะเขือจีนกิโลกรัมละ30บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ30บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ24บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ28บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ30บาทมะเขือลายกิโลกรัมละ28บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ28บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ24บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ80บาทมะเขือเทศสีดายกิโลกรัมละ64บาทมะเขือเทศหนึงอนกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ30บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ44บาทมะละกอดิบกิโลกรัมละ10บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ35บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ22บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ26บาทแตงร้านกิโลกรัมละ15บาท ฟักทองทองอําไพกิโลกรัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ24บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ24บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ24บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ30บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ14บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ60บาทผักกระเฉดมัดใหญ่มะละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ130บาทผักหวานป่ากิโลกรัมละ80บาทผักยอดผักปลังกิโลกรัมละ10บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละสิบหกบาทนอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหัวใช้เท้ากิโลกรัมละแปดบาทหอมแดงมาจัดจุกกิโลกรัมละห้าสิบบาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทแครอทไทยกิโลกรัมละ2 2บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ50บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ40บาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ80บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ120บาท S, มะนาวเบอร์เล <to> ็กลูกละ0.8บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ1.5บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ2.3บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ200บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ150บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ52บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ12บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16บาท นอไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ12บาทนอไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ14บาทนอไม้ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12ถึง15บาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ14ถึง17บาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ20บถึง22บาทถั่วลิสงสดถังละ10กิโลกร,รมัมถังละ340บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ให่ วีละส0ิบบาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก400บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง500บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่700บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กวีละสิบบาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ40บบาทจบการรายงานราคาผักวันนี้ต่อไปเราจะไปดูสถิติ ราคาผักชีลาวยอ้อนหลังไป1ปีอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ2567ปีที่แล้วนะครับสูงสุดอยู่ที่86บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนกรกฎาคม2567สูงสุดอยู่ที่50บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนสิงหาคม2567สูงสุดอยู่ที่54บบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดมาเดือนกันยายน2567สูงสุดอยู่ที่58บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนตุลาคม2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนพฤศจิกายน2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนธันวาคมนะครับท้ายปีนะครับส่งท้ายปีเก่า2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเดือนมกราคมนะครับ2568อ่าซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสูงสุดอยู่ที่5 4บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนกุมภาพันธ์2568นะครับสูงสุดอยู่ที่40บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนมีนาคม2568สูงสุดอยู่ที่76บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนเมษายน2568สูงสุดอยู่ที่ แ0บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมาเดือนพฤษภาคม2568สูงสุดอยู่ที่94บาทต่อกิโลกรัมนะครับนี่ก็คือสถิติราคาผักชีลาวย้อนหลังไป1ปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับท่านใดสนใจนะครับาสามารถนำข้อมูลสถิติราคาย้อนหลังผักชีลาวไปปรับใช้ในการวางแผนเพาะปลูกนะครับว่า เดือนไหนช่วงไหนราคาสูงสุดเท่าไรนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นข้อมูลนะครับเพื่อให้ผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดนั้นได้ราคาดีที่สุดนะครับก็ขอทุกท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผมนะครับมาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับหัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาด4มุมเมืองนะครับประสบการณ์ครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดปิกเนมเลยครับล่อ4มุมเมืองเลยครับวันที่15เมษายนนะครับกลางตลาดกลางสงการพอดีเลยนะครับก็เอาผักชีนะครับไป18กิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับ18กิโลกรัมนะครับที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะ อยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับในไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับก็อีกอย่างตัวเองนะครับทําสวนคนเดียวก็สามารถถอนและก็มัดกำผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อน นะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไปถึงประมาณ17บเนิกาสามนาทีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับมาลองขายผักดูครับแนะนําผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับลานค้าผักโดยเปิดรอบต่อไป19นาฬิกาให้จอดรถรออที่นี่ก่อนนะครับระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออกอแล้วก็สังเกตเห็นว่าอตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผัก ไปขายนะครับหรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้นถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะเอาไปหาจากอีกตลาดก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับนอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผักกับรถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักง,งานรับจ้างขนอยู่แล้วได้เลยส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัวก็หรืออยากเอาเข้าไปขายเองข้างในลานหรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ19บนาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลานสำหรับรถพิกับเสียค่าเข้า350บาทถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ10%ลรถหกล้อ10ล้อก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับระหว่างจอดลอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผักกันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาดแต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาดเขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดูเป็นเช่นนั้นครับระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักง,งานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขยที่ทำงานตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละคือคนขนผัก ซื้อเสื้อเวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ6กถึงหกพันถึงแปดพบาทนี่แหละครับจำได้คร่าวๆแล้วเวลาทํางานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้ให้กับตลาดวันหนึ่งไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยบาทแต่ที่ดู้เห็นเห็นคือพวกเขาขนผักหากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวรับประมาณ200 300บาทเลยถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่าอาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันลับประมาณ1,500ถึง3,000บาทโดยประมาณโอ้โหนะครับอาชีพขนผักในตลาดนี้รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับใครสนใจก็ ลองลองนะครับลองลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเหล่านะครับนะครับอ่าเป็นขนขนผักในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับอันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับเคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลายสิบปีก่อนอ่าเขาก็ทําอยู่หลายปีนะครับนะครับ ก็มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับนะครับผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับนะครับเขาเคยเล่าให้ฟังนะครับท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับลองลองไปไปไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับรายได้ดีเหมือนกันแฮะผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขาเออน่าจะใช่นะครับต้องวันละพันห้าไม่ลงไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนเนินหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับรายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจเอามาวกเขาเรื่องของการขายผักต่อเลยครับมีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคนถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่าผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นเป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามา18กิโลกร,รมัมก็บอกเหตุผลไปตามที่เกินมาครับคนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทําสักทีวันนี้วันนี้ก็เลยตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิตและก็มาตลาดบิ๊กเอฟเลยผมอยากจะเข้าไปไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350บาทเข้าไปขายค่าน้ำค่าน้ำมันไปกับการจน้าบ,บุรีตลาดสีมุมเมืองก็800บาทแล้วล่ะครับพอได้เวลา19นเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ดันผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่บุกรถให้เราจอดเข้าช่องจอดซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลยผมได้ช่องแคบหน่อยๆกระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อยพอจอดรถได้ก็สังเกตดู พ่อค้าคนอื่นๆเขาทํากันยังไงก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลยผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบปูเอาผักชีมาวางยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อเอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขายผมก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้วจึงแจ้งราคาไปแม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรกเอาละว่าคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่เขาจึงบอกว่าเขาพึ่งมาหัดขายวันแรกขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีกหนึ่งนาทีมีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็แจ้งราคาไปเขาขอลดลงกิโลกรัมละ5บาทเท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธีเพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลยขายให้ไปเข้าเหมาทั้งหมด18กิโลกรัมได้เงินมา1260บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมดจะทำยังไงเขาก็บอกว่าวนใหม่คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจาก,กรอบแรกที่จ่ายไปครับเขาก็พูดต่อท้ายว่าแต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมด ในรอบเดียวทุกครั้งวันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขายผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่าเขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกร,รัมละ30บาทบ้าง35บาทบ้างและเราต้องไปส่งเขาที่4มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วยผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70บาทถ้าผมไปทันรอบ1 7บนาฬิกาผมจะขายได้กิโลกรัมละ120บาทนี่คือที่คนขนผักบอกราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับสรุปคือผมเสียค่าน้ำมันลดไป800เสียค่าเข้าไปภายในตลาด350บาท ก็รวมเป็น1ันหบาทผมขายผักได้หนึ่บาทก็คงเหลือเงิน110บาทก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับก็จบเรื่องราวนะครับของเกรรษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็นมือใหม่หรือว่าหรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับ อยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมีการเจรจาต่อรอ,องกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่ามันมันพอจะเป็นลู่ทางที่จะของเกษตรกรนะครับที่จะนําผักไปขายส่งยังตลาดใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับนะครับก็อยากจะรู้นะครับว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทําได้แค่ไหนแค่ไหนนะครับ สรุปก็คือนะครับสรุปก็คือนะครับจากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามาก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้นนะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพงก็คือถ้าเข้าไปในรอบ17นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับเขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละ ร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับร้อยี่สิบาทอย่างเงี้ยนะครับร้อยยี่สิบสามสิบนะครับเขาก็จะมีกําไรสูงมากนะครับมีกําไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้ารอบสิบเจ็ดนาฬิกาเออไม่ใช่รอบเย็นนะครับสิบเจ็ดนาฬิกานะครับทีนี้พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบอ่าสิบเก้านาฬิกานะครับทีนี้สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ19บเก้านกาซึ่งน่าจะมี ขนผักเข้ามาเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทําให้ผักนั้นเขาเรียกว่าเข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับอาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจนเหลือกิโลกร,รมลัมละประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ นะครับเราประมาณนี้นะครับถ้าใครขายได้ถึง80ก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6และว70หรือว่า60นี้ก็ก็ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับสรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนําไปขายเองที่ที่ตลาดตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับนะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลายร้อยกิโลกร,รัมถึงถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่านะครับยิ่งถ้าเราปลูกอ,อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลาย10กิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ยเรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับ ปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไปแต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับหรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับบรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะครับ